ขอเดิน ขอยินดีต้อนรับ เดินทางโดยสวัสดิภาพ
บ้านเขตใต้ครับ มาเหนือแล้วก็มาใต้มาครับตอนนี้
บ้านตะบ้านเหนือเหรอเนี่ย บ้านใต้เหรอเนี่ย
มาบ้านใต้แล้ว
เออ ตอนนี้มาบ้านใต้แล้วนะครับ
บ้านเขตใต้อะต่อไปก็บ้านแอบอีสานนู่น
บ้าน
โอ้เรียก
ฮะ
อลังการเลย
อลังการจริง
บ้านเขาใหญ่โตมาก
ใช่
โตโหฬารอลังการงานสร้าง
อ๋อ ตอนนี้นะครับ กลับทางทางนี้กลับไปเมืองไผ่นะครับ อยู่บ้านอะไรเนี่ยอยู่เขตโฉนดอยู่เปล่าถนนห้วยราชอยู่เปล่า
บ้านเขตใต้
บ้านฮะ บ้านใต้เหรอ
ก็
ไม่มีพระมันป้ายบอก
ไปครับ
แกว
ผมเจ๊งพามาชแนล
อ้าว จะไปไหนน่ะ มันมันทางตันตัวเนี่ย
เอ้าไม่ใช่เนี่ย
เออ ไม่ใช่
เข้าฟาร์มได้ก่อน
อันนี้มันเข้าฟาร์ม
ใช่เลี้ยวขวาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ตัน ลองถ้าถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูดิ
ไม่ได้เลย
แน่ มันตันเห็นไหม
เฮ้ยเรียกโคตรสวยเลยนี่
ทางแคบซะด้วยนะ